เอาดิ แหม ดีใจหน่อยดิเฮ้ย
เข้าไปนั่งในเลยลูกนั่งในเลยจ้า เข้าไปนั่งข้างใน เอามีตัววัดมาเลยนะ ถ้ากลุ่มไม่ได้มาตรฐานไม่ผ่าน ไม่ใช่ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ น้องจะได้ทำบัวลอยสามสีด้วยนะคะ เป็นสีที่ได้จากธรรมชาตินะคะสีเหลืองจากฟักทอง สีอัญชัน ดอกอัญชันนะคะ แล้วน้องก็จะได้ทานฝีมือตัวเอง หวานเค็มยังไงครูไม่รู้ อยู่ที่หนูนะคะ บางกลุ่มอาจจะเป็นไง หวานเวอร์ บางกลุ่มอาจจะเป็นไงคะ เค็มมากนะคะ แต่คุณครูว่าถ้ารวมๆแล้วน่าจะอร่อย
น้องๆนะครับนักเรียนนักศึกษานะครับ วันนี้ก็ถือว่า เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ หมู่บ้านนะครับบ้านไร่สุขุมแห่งนี้นะครับ อยู่ในเขตตำบลห้วยยั้งอำเภอพานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรเรานะครับก็มีโอกาส ได้ต้อนรับนะครับในส่วนของคณะอาจารย์แล้วก็ คณะนักเรียนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเรานะครับ สำหรับที่นี่นะครับเชื่อว่า เด็กๆหลายๆคนไม่คงไม่เคยเข้ามาที่นี่เลยนะครับเพราะว่า หน่วยราชการนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรจะเข้ามาที่นี่ก็รู้สึกว่าจะจะยากนิดนึงนะครับถ้า ไม่เคยมานะครับ แต่ว่า บ้านไร่สุขุมนะครับถือว่า
หิ้ว ถ้วยกาแฟแล้วก็ป้าพินนะคะป้าพินสอนอะไรคะ ปลาตะเพียนนะคะ อันนี้ป้าสุนะคะป้าสุจะทำขนมไทยอร่อยมากนะคะส่งไปที่เอเชียเลยนะคะป้าสุทำขนมบัวลอยสามสีกับย่าลื่นนะคะทีนี้น้องๆบอกว่าคุณครูขาหนูจำชื่อป้าป้าไม่ได้เลยก็ให้น้องๆเรียก พี่ป้าลูกน้องมาหยิบอุปกรณ์เลยคนละอันเลยลูกจ๋าเข้าไปเข้าไป เข้าไปใกล้ๆเลยไปรอคุณป้าเลย เอา
มึงอะไร อ้าวมึงมัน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 
บอกให้ขยับเอาอันนี้ขยับเข้า ใครอยากทดสอบมาขยำบ้างไหมคะ ล้างมือลูกมาล้างมือ
ล้างมือ
จะไปล้างมือที่ก๊อกเลยลูก ล้างมือที่ก๊อกนะคะ อ่ะอีกคนนึง อาสา อ่ะไปล้างมือลูกล้างมือ ไปล้างมือที่ก๊อกก่อนนะคะ
ทำทีเดียวสามสีเลยไงเนี่ย อืมไว้สามสีอ่ะ แล้วคันนี้นี่คันนำนี่โตเดี๋ยวให้เด็กคันคันนำนี่แล้วคันนำไปเตยซอย
อะไรนะคะ ดำนาบอกได้เลยค่ะพอดีทุกปีโรงเรียนสุขุมจะดำนาเนาะเดี๋ยวคราวหน้าจะดำนาจะเชิญนักเรียนอบจมาอยากดำนาไหมลูก เคยดำไหม ใครเคยบ้าง
หนูอันไหนนี่
หนูเคยดำใช่ไหมลูกที่บ้านยังดำอยู่ใช่ไหมคะ
นี่ นี่แล้วก็สอดนี่นี่
ลงไป
นี่
นี่ไม่เคยทำใช่ไหมลูกเคยแต่โยน
ได้ยากเอาเอาตัวนี้ลอยขึ้นมา
บ้านใครพ่อแม่ทำ
อันนี้ลอยอันนี้ ลอยอันบนหน่อย
มีสามคน
เออเออนั่นแหละลอยเลยนี่ลอยปุ๊บดึงมาดึงมา เออน่ะเป็นแล้วน่ะ นี่ นี่ อ้าวกลับ กลับด้าน